กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาแวะนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะดูยางให้กับเจ้าก้านกล้วยครับยางใหม่ มาดูกันว่ายางใหม่เจ้าก้านกล้วยเนี่ยเส้นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลงไปถามดูก่อนก่อนที่จะเอารถมาเปลี่ยน ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่ครับ ทนแรงต้านทานกดดันจากพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ไหวครับไปลงไปถาม เฮ้ย เอายางรถไถมาใส่รถเทรลเลอร์เห็นไหมน่ะ
โอ้ยบอกไปอีกละ
<laughs>
ใส่ได้ใส่อยู่แล้ว
ยางระเบิดไหม
เอาคือบ่เอาเสือสีน้ำเงินมาแจกวันนี้
อุ้ยนี่นี่นี่ เอาเสียนนี่เอาเสียนนี่ไอ้จองเสียนนี่เด้อ
คือบ่เอาเสือสีน้ำเงินมาแจก
โอ้ยมีมีน้ำสไปอยากกินน้ำโซดาแต่สูน่ะ
โอ้ย
โอ้ข่อยว่าท่านได้อยู่แม่
เอฟซีนี่นี่
สูได้แล้วพูดละพื้น
ข่อยว่าท่านได้อยู่
เป็น เอฟ ซี นี่นี่
เสียเบิดแล้วเดี๋ยวงบล้องบไหมอันเจ้ มาเบิ่งยาง ยางไหม
ครับ
อายุฮะ
พอดีเต็มพอดี
ยังเต็ม
ความ
<laughs> เว้าดีเด้อเว้าดีเด้อ อายุ มาเบิ่งยางให้แน่
เห็น
ผมมาดิมาเปลี่ยนยางเรเดียนใหม่ข้างหน้าไหม เอาแบบไหนมันจึงถือกยังดี
นี่เรียนแบบไหน
มีมีบอบอรถเทรลเลอร์
หัวกันนี่นี่หาปัญหา
มามาเบิ่ง
หาปัญหา
ฮะ
หาปัญหา
ร้านอื่นเขาขายสี่พันหนึ่ง
มึงไปซื้อมาขายกู
ไปซื้อตัวเพื่อนเขาไปถอดอันนี้เพื่อนกู
เอาไหมเลย
แบบนี้ล่ะบ้านคือ ใช้บริการเพื่อนเขาคนเทียไหน ว่าหลายไล่แล้ว
นี่นี่
เฮ้ย
หาปัญหาเปลี่ยนพร้อมเลยนี่
บอกกูสบายได้ยังมันไป
ยางรุ่นหยังยางจีนเด้
ยังกินแต่ว่าใส่ดีตัวนี้
ฮะ
ใส่ดีตัวนี้
หน้ายางมันกว้างบ่
ขาย กว้างเลยเห็นนี่เห็นว่าแม็กซี่อ่ะ
บ่อยากเอาไปใส่ยางหนาขันกว้างมันสาย
เนี่ย มันก็ซ้ำมาตรฐานของตัวอย่างมาตรฐานของก็ซ้ำนี่ตัวเนาะอันนั้นว่ามาตรฐานเห็นว่าลิงหลง
บักบักเสดือดไม่ได้ทีเดียวอย่างเดียวฮะ
เห็นว่าลิงหลง
เฮ้ย
ลิงหลงมันหนาน้อยมันมาเพราะมาตรฐานบ่เต็ม
บ่มาตรฐานติ
อันนี้มาตรฐานของนี่
เต มาตรฐานก็คือหนากว้าง
แม่นก็คือหนาเต็มผ้าใบเต็ม
หาพันถ่วนซะเสียวสองเส้น
หาพันถวนบ่ได้
ผมเสียวยางอันน้ำเจ้าอีกหลายเส้น
มึงเฮ็ดไหนละทางมึงเอาจากเจ็ดกระทางมันบ่ได้นี่ราคาขายแล้ว
เต
เออ
เอานำมาเทิร์นในบ่ยางเก่าเจ้า อยู่รถ
เทือนยังใส่จนลืมหรอ
ลืมเถอะมันนั่นยางหนาระเบิดดีแต่บ่ลงข้างทางแกไม่โค้เขา
เอามาเปลี่ยนไป
มานี่ยางอันยางบังอันยางอัดดอกมีบ่ เสเส
ก็เปิดให้แต่ในเราจะติดต่อแล้วว่าได
บ่ต้องลุกมาบ่อยากเห็นหน้า
นี่ไกลๆกูครับผมว่าผม
ครับเนี่ย
<laughs>
ย่างเข้าไปก่อน
เฮ้ เฮ้เดี๋ยวนี้
ย่างเข้าไปทางไหนพุ่น นี่กูหลัง
เสร็จแล้วเท่าไหร่
นั่นแหละ
เสร็จแล้วเท่าไหร่
สองพันที่เราหน่ะละ
โอ้ย คือที่หอดเสร็จละสองพันอายุเจ้า
ค่าเปลี่ยนมาบ้านดิ
เจ้าขายผมพันแปดไหม
มันเปลี่ยนเถอะ
ผมเอาสี่เซนพันแปด
มันเปลี่ยนมาได้กูซื้อมาพันหกก่อนเนาะ
แต่ยังมาเอาเอาพันแปดกับพ่อ
มันเปลี่ยนได้ก็ได้สองร้อยมันคุ้มค่าห้ามอย่าง
<laughs>
ค่าแรงไปซื้อมาขายมาใส่อีก
เอาพันเก่าเนาะเสียวสี่เซน
เจ็ดมันจะบาทไรอ่ะ แปดสองหกห้าเจ็ดสิบ
เดี๋ยวมาดูยางก่อน
ไอ้เปอร์เซ็นต์บอก
จากไม่แม่ซีเอสหกเจ็ดหกสี่บาท
มันมีถึงสี่เส้นหรือเปล่านอน ดีสโตน โอ้ยอายุไหม
สิบห้าเนี่ยหรอ ตั้งแต่เราอยู่
เอายางใหม่ดีกว่า
อะไรอะไรยางกันก่อน
มีสี่เส้นน้ำนี่จะให้เลือก
ที่เปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวจะเอาเส้นเหลือมาใส่ก่อนเดี๋ยวรดน้ำมาใส่ที่หลัง
ลาเมียแล้ว
รถน้ำผมอยากจะเปลี่ยนออกไหม อยากจะเอาเรเดียนมาใส่ข้างหน้ารถน้ำที่เอาออกจากเทรลเลอร์เอามาใส่รถน้ำไว้ แล้วก็เอา ยางที่เอาออกจากเทรลเลอร์เอามาใส่ล้อหลัง
ขัดตัวร่อง
จะน่ารักก็ไผ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอารถมากัน มันนั่นยางระเบิดพอถึงมือเจ้าเลยบ่นั่น เจอบล็อกโทษข่อย ไปดูยางไปดูยี่ห้อยางกัน ว่าหยอกก็เพิ่นไปจังซั่นล่ะพี่น้อง แม่งตัวนี้ไหมเพิ่นใส่เพิ่นคือใส่ได้คุ้มมากแต่บัดเฮาคือใส่บ่ฮอดปานนี้มันก็แตกก่อนวะ
ใช่บ่เปลี่ยนเนาะ
เทน้ำทาไทยคืออะไรสวัสดีค่ะ
นี่เนี่ยพอ มันกูสิเขียนมึงไปก็นี่เฝ้าไป
เสเสไปเบิ่งยางกันดู
พูด นี่มาสุนขี้เราเสียไปยังมา นี่เด้
เส อายุว่าให้เอานี้ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ว่าได้กันเดียวกันเมื่อนั้นน่ะ บายเด้อมันกี่บาทเด้
ยางไม่วะ สอนยางไม่เด้วะ
ไล่นี่คือ
นี่ละไล่ไล่ขึ้นหนาดีใช่ปะเนาะ ห้าพันห้าห้าพันสี่เงินสดมาท่าน พร้อมใส่
โรงเรียนมันไอ้
ฮะ
เอา
ตัวนี้แหละสิเดียวแต่ว่ายางบังนี่เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อน ยางบัง ได้สิพาตัวไปแหล่งยาง ผมจะพาทุกคนไปดูแหล่งยางที่ใหญ่ที่สุด
นี่ใช่
ไปเบิ้งตัวสิอู้ว้าวเลยล่ะ
ไอ้ไปเลยเลย
นี่ครับ ระเบิดลมใครเป็นคนคิดป่ะ ไอเดียดีใช่ป่ะ อัดลมเข้าไปครับ โอ้บ้ามันติ
เดี๋ยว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 ว่า พูดไปเลย
โอ๊ตไปจนว่ามันยัน เออ เอาเขาจะฟอนเนี่ย
มันลอยนั่นละ
อู้เป็นรอยแล้วปล่อยเทียเดียวเลย
เอาขอนี้
นี่แหละเขาจะเอาทางใส่กางเกงกันเห็นตะดัก ทางลงใส่กางเกงกันปู้ไปเดียว นี่ดูดูดู โอ้ บอด ล้มหมดไปเนี่ยบาดเดียวเหมือนเลยดิ
เหมือนแล้ว
มี
แห้งเลย
บอดแสบหูเลยวะ บักปลาคือบอเสด็จวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พอบักเลี้ยง นี่เด้นึงอ่ะเอามาใส่อีกอันนึงอีก เดี๋ยวมาดูอีกอีกเส้นหนึ่ง อัดลมเข้าครับตอนนี้ ประมาณร้อยปอนด์ เอา มามาเอามาเติมมันนี่ซะเพราะแล้วนั่น มาดูครับผมก็ไม่เคยดูใกล้ๆนี่นะเพิ่งจะเคยดู เคยเห็นแต่ฝรั่งมันเอาไปแกล้งกันไหม ก้มยุ่งทีละทางลงนี่ปึ๊กกางเกงหลุดเลย ดู อู้ มันอันตรายบ่ มันก็อยู่ซ้ำนี่แหละเนาะ หาเห็ดไปนะคนเนาะ
ที่บ่มีใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ไม่ขีดเอาน้ำมันเบนซินหยอก
เห็น เออเออเออเห็นเขาเห็นสัตว์ละก็ตั้งสิว่าเขาเอาแก๊สพ่นเข้าไปแล้วก็จุดไฟไหมอันนั้นอันตรายกว่าอีก
เฮ็ดได้อยู่
แม่นอันนั้นอันตรายกว่านี่
เอออันคันนี้จังสันมันมีลมเลยบ่แม่นติ
ก็ขึ้นคือกัน แต่มันก็มีข้อเสียคือกัน
ไปยัง
ยางดอก
เพราะมัน กระทะเขาข้างในมันคล้ายๆกับว่ามันมีไอ้
มีแก๊ส
แม่มีน้ำมีหยังนี่ล่ะ
เอ
มันนี่มันนี่กัดกระทะเขาเป็นสีสนิมมันไหม
อ
ว่ามันเป็นน้ำมัน
น้ำมันที่เขาพ่นเข้าไปบางทีมันไหม้บ่หมด
แม่น
โอ้ก็ถือว่าได้เห็นกับตาเราก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปเราไปเอารถมาใส่ ไปเราเดินทางกลับ เสียเบิร์ด เดินทางกลับครับไปเอารถมาใส่ ดูดูคุณดูยางรถน้ำผม ดูยางรถน้ำผมก่อนผมอยากจะเปลี่ยนเนี่ยกลัวมันระเบิดอ่ะดูดิ
แต่ก็แบบนั้น
ดูแก้มนี่แตกหมดแล้วปีกแตกหมด อันนี้ยางหน้าดิมาดูยางหลังบัดนี้
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว
เอาไปเพราะนี่เขียวได้ดิ ดูยางหลังครับเขาไก่บ่ได้ดินี่ ทั้งสองข้างเลยนะ มันต้องเปลี่ยนเอาเทรลเลอร์มาใส่นี่แล้วก็ซื้อใหม่ใส่เทรลเลอร์ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนครับ ของเทรลเลอร์เนี่ยถ้ามาอยู่รถน้ำก็ถือว่ารถน้ำนี่ได้ดีนะ เพราะว่า เทรลเลอร์มันมันวิ่งเวลาวิ่งมันอันตราย นะครับ ทั้งสองข้างเลย ไป แต่บางทีอาจจะพาไปดูแหล่งยางนะครับ บ้านหนองบุญซู
โอ้ยโอ้ย
บ้านหนองบุญซูเชียงยืน เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งยางไปซื้อมาสักสี่เส้นนะครับไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน